สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาดูเด็กๆนะคะ เฝ้าแม่อีกแล้ว เฝ้าแม่อีกแล้วนะคะ นี่ดูนั่งกันเต็มเลยนะคะ อากาศร้อนมาลุมที่แอร์กันหมดเลยนะคะ แม่อยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ลุมกันที่ตรงแอร์นะคะ แอร์ด้านนอกแล้วก็มันจะสายเข้ามาถึงในบ้านด้วยนะคะ อยู่กันเต็มเลยเด็กเล็กเด็กน้อย แม่ลูกองลูกอ่อนอยู่กันเต็มเลย อยู่กันหมดเลยนะคะ ตรงนี้ข้าวสวยก็อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหลังแม่ ตอนนี้พายุเข้านะคะเนี่ยลมแรงมากเลยนะคะ พายุเข้า เดี๋ยวแม่จะพาเข้าไปดู ออกไปดูพายุกันนะคะ ออกไปดูพายุกัน แรงมากเลยนะคะ น่าจะเป็นพายุร้อนนะคะ ถ้าทางฝนจะมานะคะ เดี๋ยวแม่จะพาออกไปดูนะคะ ไปดูเด็กๆแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เด็กๆน่ารักมาก ลมมาแรงนะคะ แต่ว่าไม่แต่ร้อนนะ ไม่แต่ไอร้อนออกมานะคะ ไอร้อนทั้งนั้นเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลย แรงจนแบบว่าเหมือนหลังคาจะปลิวเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ แรงมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะมานะคะ เนี่ย เหมือนฝนจะมาละ แรงมากเลย พี่เคนก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะ ทำงานกันอยู่ มีเพื่อนๆมา อยู่เป็นเพื่อนหลายคน เนี่ยค่ะ ลม ลมแรงสุดๆเลยนะคะ คืนนี้น่าจะมีฝนนะคะ ดูนะ แรงมากเลย ดูหน้าบ้านนะคะ เนี่ย ดูต้นไม้เนี่ย ปลิวว่อนเลยนะคะ สลงสแลนนี่แทบจะขาดเลยนะคะ เพิ่งจะเห็นพายุร้อนนะคะ พายุร้อนน่ากลัวนะคะ พูดถึงว่าเนาะ น่ากลัวนะคะ เหมือนหลังคาจะปลิว หลังคาจะหลุดให้ได้เลยนะคะ แรงมากๆพี่กี้ก็มา พี่กี้เห็นฝนตก เห็นฝน เอ้ย เหมือนฝนจะตก กลัวลม พี่กี้มาหาแม่ ดูนะคะ ดู แบบดินนี่คือปลิวว่อนเลยนะคะ ดินนี่ปลิวเลยนะคะ เพราะความลมแรงเนาะ เขาเรียกว่าพายุร้อนใช่ไหม นี่พายุร้อนเนาะ ฝนยังไม่มาแต่พายุมาก่อนนะคะ พายุลมมาก่อนเนี่ย แรงมาก ดูนะคะ ดูนะคะ สแลนแทบขาดเลยนะ เนี่ยของปลิว ของปลิวข้ามหัวแม่ไปเลยนะคะ เบาะเด็กๆ ที่นอนเด็กๆ แม่เอาวางไว้ว่าจะซักยังไม่ได้ซักหมด ซักยังไม่หมดนะคะ ปลิวว่อนเลย บางอย่างก็ซักแล้วแม่เก็บไว้ตรงนี้ก็ปลิวออกมา พี่อ้วนมาแล้ว เดินกระเพกกระเพกมารถชนนะคะ รถชนให้กินยาดีขึ้น เนี่ยค่ะ ปลิวว่อนหมดเลยนะคะ อันนี้พวกนี้แม่ซักหมดแล้วนะ แต่ปลิวแม่เอาวางเรียงเรียงเป็นชั้นๆไว้ไง ปลิวนะคะ เนี่ยปลิวมาเลยนะคะ เพราะลมแรงไงลมแรงมากๆเลยพี่อ้วนนี่ก็วิ่งมาแล้วพี่อ้วนก็กลัวฝนกลัวลมนะคะกลัวฟ้าด้วยพี่อ้วนอ่ะ เนี่ยค่ะ ดินนี่คือหมุนเลยนะคะ ดินทรายอะหมุนเลยนะคะ แม่เกียงต้องปรับตัวให้เข้ากับ เหตุการณ์ที่อยู่เกิดขึ้นอย่างนี้นะคะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ที่ต่างจังหวัดนานเนาะแม่เกียงไปอยู่กรุงเทพตั้งสี่สิบกว่าปีนะคะ แม่เกียงไม่ได้อยู่ พื้นที่ตรงเนี้ยนานมากเลยนะคะแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อดกลัวไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่เคยเจอเนาะไม่เคยเจอนะคะ แต่ยังดีที่มาเนี่ยลมมาเนี่ยช่วงบ่ายๆนะคะช่วงช่วงเย็นๆแหละมาช่วงเย็นๆสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้ากลางคืนก็ยิ่งจะน่ากลัวนะคะ แม่เกียงต้องปรับตัวให้เข้ากับที่อยู่ปัจจุบันนี้ให้ได้เลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ